ระหว่าง หกสิบ กับ เจ็ดสิบสอง สีคอลีน ตัวไหนดีกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คลิปนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นการตอบโดยเฉพาะกิจมากๆ เพราะเพิ่งไลฟ์สดเสร็จแล้วก็มาตอบให้น้องเลยค่ะ ก็คือ หกสิบ กับ เจ็ดสิบสอง นะคะ สิ่งที่ต่างกันเลยก็คือไซส์ค่ะ อันแรกก็คือต้องบอกว่า หกสิบ นะคะ ขนาดมันจะพกพาง่ายกว่า ถ้าหนูเน้นเอาไปโรงเรียนนะคะ พกพาแบบง่ายๆ ก็จะโหวต หกสิบสี่ มากกว่านะคะ เพราะขนาดมันไซส์กำลังดีเลยไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะคะ ส่วน เจ็ดสิบสอง สีก็จะมีความยาวมากกว่า ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นเรื่องโทนสีค่ะสำหรับ หกสิบสี่ ก็จะมีโทนสีนีออนอยู่ข้างในนะคะ ส่วน เจ็ดสิบสอง สีจะเป็นรุ่นแรกที่ไม่มีนีออนแล้วค่ะทำให้ถ้าหนูชอบแนวสดใสเลยอะค่ะ ก็จะโหวต หกสิบสี่ มากกว่า เจ็ดสิบสอง นะคะ เดี๋ยวจะ unbox ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะสำหรับ หกสิบสี่ ก็จะมา สอง ชั้นแบบนี้ค่ะ คอลีนข้อดีของเขาเลยก็คือสไลด์ปุ๊บก็คือสามารถใช้งานได้เลยทำให้พกพาง่าย เปิดง่ายใช้ง่าย แล้วก็กล่องไม่พังง่ายนะคะ ส่วน หกสิบสี่ ก็จะมีสีนีออนก็คือสี fluorescence นะคะ ทั้งหมด แปด สีด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ก็คือจะมีสีนีออนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเทียบให้เห็นชัดๆเลยกับ เจ็ดสิบสอง สีบ้างค่ะ เจ็ดสิบสอง สีจะมีความเป็น Earth Tone Pastel มากขึ้นนะคะ แต่จะไม่มีสีสะท้อนแสงเลยนะ ก็จะไม่มีด้ามดำแบบนี้นะคะ แต่ว่าโทนสีก็จะให้มามากขึ้นอีกทำให้ตัวนี้ค่ะ ใครที่เอาไปเล่นเหมือนวาดภาพเหมือน หรืองานที่ต้องใช้สีเยอะๆ texture ใหม่ๆ ก็จะโหวตตัวนี้มากกว่านะคะ ฉะนั้นก็คือถ้าหนูเอาไว้ระบายเล่นๆ พกพาไปโรงเรียนง่ายๆ ก็จะแนะนำหกสิบสี่ มากกว่า แต่ถ้าหนูต้องการความโปรมากขึ้น เออเอาไปแข่งงานศิลปกรรม หรือว่าไปแข่งวาดรูป ก็จะโหวตเจ็ดสิบสอง สีมากกว่านะคะ เพราะว่าโทนสีที่มีเนี่ยค่ะ ก็คือเหมาะมากๆกับการวาดสไตล์เหมือนจริงนะคะ ฉะนั้นก็แล้วแต่หนูสะดวกเลยว่าชอบชอบสีไซส์ไหนกดตามในตะกร้ามาได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งทุกวันค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ พี่ว่างๆจะมาตอบให้จ้า